สวัสดีค่ะชาว channel ค่ะในเกม School Simulator ค่ะนี้เราจะมาทำเดี๋ยวเพื่อนเหรอจอนมีพลันนั่นเองไปเริ่มกันเลย เฮ้ย ขี้เกียจแม่เพลเรียนว่ะ แล้วก็จะใช้ jetpack นิดหน่อยเพราะขี้เกียจเดินค่ะ คนมองใส่ฉันอะ พวกนายมาเรียนกันตอนไหนเออเลย ตะละเล็ตะละละตะละเล็ ฉันนี่เองจิเหรอ นี่ ไม่อันนั้นมากี่วันแล้วเนี่ย วันผ่านมาโดนเพื่อนแล้ว <laughs> ก็เจ็ดใหม่เนี่ย โอ้ยน้อย เธออย่าทำให้ฉันโกรธสิ สักโกรธทำไม ได้จ้าฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่ นี่แน่เธอทำให้ฉันมีพลังฉันไม่อยากมีพลังเลยแต่เธอทำให้ฉันมีพลัง อืม อืม ฉันขอร้องอย่ารอไม่งั้นฉันจะมีพลังแบบนี้ วันต่อมา มาเรียนก็สายแล้วนะ เมื่อวานปล่อยพลังใส่ฉันฉันก็ไม่กลัวหรอกคนที่ปล่อยพลัง ลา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  ทำไมเขียนหนังสือมันอุ้ย คนนี้อยากรอดฉันหรือเปล่าเนี่ยจะจดตามครูทันไหม เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อวันต่อมาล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 า นี่เธอแค้นฉันอีกแล้วใช่ไหมเมื่อวานเธอแกล้งฉันใช่ ว่าไงอ่ะ นี่แน่ นี่แน่ ฉันบอกแล้วไงห้ามทำฉัน อืม เธอทำฉัน เธอต้องโดนเธอ ทำไมตาเธอเป็นแบบนั้นหรอ ฉันไม่ยอมรับ เฮ้ยน่ากลัวจัง ฉันหยุดก็ได้ ฉันไปแล้ว ฉันขอกลับตัวเป็นตัวเดิมก่อน นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย กลับมาเป็นตัวเดิมแล้ว พัดนิดหน่อยก็จะดี ต่อสู้กับเพื่อนมาเหนื่อยเหนื่อย กลัวทั้งห้องเริ่มกลัวฉัน แต่ไม่มีใครกลัวเลย มีแต่ขั้นบราย จะจัดการฉันให้เคล็ด ฉันไปเรียนสายไม่ได้ นี่ เย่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  มีคนรังแกเพื่อนคุณครับคนนี้กัน โอ้กล้าขนาดนั้นเลยเหรอมัวเนี่ย ไม่เป็นไรฉันก็มีพลังเหมือนกัน เดี๋ยวนะ อ๋อฉันก็มีพลังเหมือนกัน อืม ไม่ถึงไอ้ตัวนี้มีพลังเยอะกว่า ตอนนี้เธอไม่รอดแน่ ไม่เป็นไรรีบไปโรงเรียนเถอะเดี๋ยวมันไม่ทัน มาแล้ว ฝากจัดการตัวนั้นด้วยนะตัวนี้ได้ได้ได้ เมื่อเวลาเป็นเวลาเลิกเรียนมา ถ้ามาเลยเพื่อนๆเราจะพาไปจัดการนี้ได้ สนุกสนุกนะถ้าเราไปจัดการ ตัวนั้นอะปะ เพื่อน ไว้ก็ชวนไปจัดการตัวนั้นไง นี่ เสร็จฉันแน่ มา มาเลย แป๊บมาโอ้โห อะไรอ่ะ ตามมาตามมาตามมา เพื่อนไปไหนกันเนาะน่าจะไปเตะบอลน่าจะลืมชวนเราไปด้วยแหละ <laughs> ฉันยืนอยู่ตรงนี้ โอ้โอ้โอ้แป๊บนะ แป๊บนะคนยืนอยู่ตรงนี้ อย่าขวางทางคนที่จะปล่อยพลังสิ ฉันนี่แหละจะปล่อยพลังให้จู <laughs> หันมาตามเรานะ นี่มายืนตรงนี้เลย ได้รู้ข่าวใครมีพลังมากกว่า แป๊บ เอามาแล้วอะ เรียบเกิร์ลมา อ๋อครูค่ะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ อะไรน่ะเธอชวนเพื่อนเพื่อนมาใหม่เดี๋ยวเธอก็รู้ อ่า นี่แน่ นี่แน่ เธอไม่รอดแน่ อืมเอาอย่างนี้ใช่ไหม ทำไมตาฉันว่าเหมือนจะเปลี่ยนสีไปมาเลย อะไรอ่ะเหมือนเดิมเลยนะกลัว อืม หุยหุยตานี้โคตรสวยเลย เฮ้ย นี่ไงโถย เฮ้ยตัวนั้นไม่พลังเยอะที่สุด <laughs> อย่ามายุ่งกับฉันใช่ไหม อืม จะพอจะไปหาเงิน ใช่ไหม อืม ก็ได้สิ ฉันจะขึ้นบนสุด เลย ใครกล้ามาทำฉัน นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไม่พลาดคลิปไม่ชอบ Namcha Ai ch นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้านะบาย ปี ปิ้ว